สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ มีเมนูนะครับปลานะครับได้ปลามา ปลาสร้อยปลาขาวนะครับปลาขาวน้อยนะครับน่าจะคั่วเนาะเอือบแล้วก็เฮ็ดหยังล่ะเอาไปปลาแดดเดียวนะครับ ไปทอดกรอบๆก็ใส่กับอั่น อิหยังล่ะตำบักถั่วนะครับนี่ครับแบบแซ่บๆเลย แต่ว่าถ้าปิ้งสดๆก็ก็แซ่บเหมือนกันแต่ว่า เอ่อทอดแล้วก็แซ่บเนาะกินกับตำบักถั่วนี่ครับมันกำลังจะคั่วเนาะ แต่ว่าบางตัวก็ลาบน่าจะได้อยู่เนาะครับลาบลาบเนาะลาบลาบลาบเอาลาบลาบลาบผู้นี้เลขออกนำกันลาบลาบเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับมันจะแซ่บเด้อพี่น้องพี่น้องเอ้ย ปลาสดๆครับพี่น้องพี่น้องปลาสดๆครับอ่าอันนี้ดูดูดูอ่าดูอ่าดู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 เธอทำ <laughs> ตาใสเลย เพราะว่าปลาสดๆ
นี่
เฮ้ยนี่ครับปลาสดๆใสๆเลยครับ ปลาตองครับมื้อนี้ได้ปลาตองปลาตองกายปลาขาวหน่อยปลาสูตรปลาหยังครับ น่าจะตัวนี้จะลาบนะครับนี่ ลาบปลาตองมื้อนี้พี่น้องพี่น้อง เรียกออกพอดีนี่ลาบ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  <laughs> นี่ครับแบบแซ่บเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทอดใส่กับตำบักถั่วโอ้ยจะแซ่บจะแซ่บแซ่บ
ป้าฝาเพลปลาตอนนั้นซะก่อนหลับสดๆอร่อย
เออ ปลาตองโอ้ยอ้าวๆๆๆๆเฮ้ยๆๆๆอ้าวอ้าวอ้าว้
เดี๋ยวตอนนี้มันสิ ตายแล ว
เพิ่นคือเตียงอยู่นี่
เออ
หือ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 
ตายแล้วล่ะ
ตาใจไหนยังอยู่เพิ่นว่ายังอยู่
บอกตอนตอนนี้ตายแล้ว
ยังอยู่เพิ่นว่าหายใจอยู่นี่หายใจอยู่เพิ่นว่านี่
โอ้ย